คันนี้แบตเสื่อมด้วยนะลูกค้า ไมล์วิ่งมา 29,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะคะคันนี้ค่ะชมรถก่อนได้เลยราคาเปิดที่ 222,000 บาท
เชิญค่ะ
รับเลยไหมลูกค้าสนใจกันนี้ไหมคะ 222,000 ใช่แล้วค่ะลูกค้ามาชมรถก่อนได้เลย
ชมก่อนได้ค่ะหน้าลาน ราคานี้รับไปอีกสักคันไหมคะ
ใช่แล้วค่ะออนไลน์ค่ะสนใจกดปิดราคาได้เลยไม่ต้องรอนะลูกค้าขอบคุณค่ะออนไลน์เปิดราคาประกอบ4,000ถึง6,000ที่ร้านนะ226ที่ร้านราคาปิดแล้วค่ะ226ที่ร้านประมูลแล้วค่ะมีมากกว่า228ออนไลน์ราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อปิดต่อราคา30ออนไลน์ราคาปิดแล้วค่ะ230,000ราคาปิดแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ2,000ราคาปิดแล้วค่ะ232,000
หนึ่งค่ะ
4,000ราคาปิดแล้วค่ะ234ลูกค้าอะไรนะสู้ต่อปิดต่อราคา6ราคาปิดแล้วค่ะ236,000ลูกค้าอะไรราคาได้มากกว่านี้ปิดต่อได้เลยค่ะ236,000ราคา236,000 236,000นับ 1 238ราคา40ราคาปิดแล้วค่ะ240,000ราคาปิดแล้วสมาสมาสมานับ1 42ออนไลน์ราคาปิดแล้วค่ะ242,000
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
4,000ราคาปิดแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ244,000ออนไลน์ราคา6,000ราคาปิดแล้วค่ะ246,000ราคาได้มากกว่านี้เชิญเลยลูกค้า18ราคาปิดแล้วค่ะ218ราคาปิดแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยนะ50ราคาปิดแล้วค่ะ205,000ลูกค้าอะไรนะ200,000บาทแสนบาทนับ1 แสนบาทนับ 2 205,000นะที่ออนไลน์2,000ราคาปิดแล้วค่ะ4,000ราคาปิดแล้วค่ะ254,000ราคาได้มากกว่านี้ปิดต่อได้เลยค่ะ254,000ออนไลน์6,000ราคาปิดแล้วค่ะ256,000ราคาปิดแล้ว256,000นับ 1 256,000นับ 2 258,000ราคาปิดแล้วค่ะ258ราคาปิดแล้ว60ราคาปิดแล้วค่ะ260,000ราคาปิดแล้ว260,000บาทสบายนับ1 สบายนับ 2 206,000ลูกค้าออนไลน์62ราคาปิดแล้วค่ะ262,000ราคาปิดแล้ว4,000ราคาปิดแล้วค่ะ264,000ลูกค้าออนไลน์264,000นับ 1 264,000นับ 2 264,000นะที่ออนไลน์ป้าหมายเลข30173และสู้ต่อปิดต่อได้เลยค่ะ6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ68ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้ปิดต่อได้เลยค่ะ268ลูกค้า70ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ270,000ราคาไปแล้ว72ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ272,000ลูกค้าอะไร272,000นับ 1 272,000 นับ 2 272,000นะออนไลน์74ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ274,000ราคาไปแล้ว274,000นับ1 76ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ276,000ลาย78ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ278ราคาไปแล้วอิสมาเมียลูกค้าสู้ต่อปิดต่อได้ค่ะ80ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ280,000ราคาไปแล้วสบายสบายนับ1 82ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ282,000ราคาไปแล้ว284,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ284,000นับ 1 284,000นับ 2 284,000ออนไลน์นะป้าหมายเลข30173มาสู้ต่อปิดต่อได้เลยค่ะ284,000
หนึ่ง นับสอง หนึ่ง นับสอง นับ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 หนึ่ง หนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
บาท นับ86ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมากกว่านี้เฉลยนะ8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ2,800ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ208,000ลูกค้าออนไลน์288,000นับ 1 208,000นับ 2 288,000ออนไลน์นะป้าหมายเลข30173นะได้มากกว่านี้ปิดต่อได้เลยค่ะ288,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาท90ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ209,000ราคาไปแล้วแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนับ1 แสนกว่าบาทนับ 2 209,000ลูกค้าออนไลน์นะป้าหมายเลข30109
หนึ่ง นับสอง
290,000 บาท นับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ไรค่ะ 290,000 บาท 30109 30109รถใหม่ 290,000 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ